บ่าวไทโส้สวัสดีครับ จะเข้ามาอยู่ห้องยัง
สวัสดีครับ
จะเข้ามาอยู่ห้องยัง
อยากแล้ว
เออเพชรอ่ะอยากเข้ายัง
แล้วค่ะ
พลอยอ่ะ โอ้อยากมากเลยพี่เราเราทำไงกันเนี่ย เราทำไงดี
ทำให้เร็วสิ
ทำให้เร็วเหมือนที่พี่บอก
โอ้พูดดีเนาะนายพูดดีเนาะ <laughs> อ่าก็เราจะเล่นกันเนาะ
ครับผม
เดี๋ยวเราก็จะให้น้องได้เข้ามันนอนได้เร็วนี่แหละ อดใจรอหน่อยนะ นายทำอีกมูดิ ทำอีกมูให้ลุงดูดิ
ก็
เออ
โอ้เด็กๆยืนพร้อมกันเดี๋ยว
นี่นน้องเขาอยากนอนน้องเขาใหม่แล้วอันนี้อันนี้อันนี้คนสะอาดป่ะเนี่ย
ยิ้มยิ้มหน่อย
ไม่สะอาดเหรอ
นี่ เอฟ ซี เด็กๆก็
ภาพหน้าปกหน่อย
นี่นะดูภาพสวยดูนั่งสวย
นั่ง
นะฮะ
แต่ยิ้มเสื้อเลยแต่ยิ้มนะ
นานๆจะเห็นนั่งพร้อมกันที
ฟัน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  เว้ย
เอาเลยห้าสี่สามสอง
เออฮะเออ
ยิ้มหน่อย
ไม่เห็นฟันเลย
เฮ้ยจริง ๆ มันยังไม่รักกันพอต้องกอดกันไหม
อ้าวก่อนก่อนก่อนแล้วก่อนแล้วเออก่อนเลยก่อนเลยก่อนเลย อะไรพี่น้องไม่กอดกันไม่ใช่เราเนี่ย
พี่น้อง
เออน้องสนใจนะเออเดี๋ยวเดินนะเด็กกันหยอกเราพี่น้อง
พี่น้อง
อันนี้นี่เปรียบเปรียบเปรียบเสมือนแม่เลยนะ
ก่อนกลับ
คือเปรียบเสมือนแม่ไงนะแม่ดูแลน้อง นี่
พี่บ่าว
แม่พลอยแม่พลอย
พรุ่งนี้จะมีแผนงานยังไงพรุ่งนี้ผมไม่อยู่นะ
ผมขอขอแบบนี้ไงไปไหน
ด้วยนะ
ยังยังยัง
อย่าลาก่อนแล้วนายนายอย่าเพิ่งไปไหน
พรุ่งพรุ่งนี้ผมจะ พา
ครับ
จะพาคุณตาไปโรงพยาบาล
อ๋อเหรอตามที่
พรุ่งนี้ใครไปอ่ะ ไม่มีบอกหนูบอก อ๋อหนูไปด้วย
ไปไป
มีมีกี่คนที่จะไปพรุ่งนี้ อ๋อ
ตาคนนึง
มีลูกสาวของคุณตาเป็นสามคน มีสามคนแล้วผู้หญิงพรุ่งนี้ไปใครไปด้วย
ไม่ได้หรอก
ไม่มีใครไป
แค่น้องแล้วก็ครอบครัวเจ้าก็เต็มแล้ว
อ๋อโอเค
พอดีเลย
เพราะว่าถ้าเรานั่ง
นั่งสี่
ฝนตกเราก็เปียกไง
ใช่ใช่
โอเคเผื่อฝนตกไม่ไป
ใช่
อ่าแล้วพรุ่งนี้ผมไม่มาก็เอาซาเล้งมาใช่ไหม
อืม
ได้อยู่
ไม่เขาบอกว่าจะเดินมา
โอเคดีดีดี
อืม เดี๋ยวเราแผนเอาเอาคุยแผนพวกนี้เปล่า
แผนพูดพูดวางแผนเลย
แผนให้เราจะ
ผม
ผม
เอาไงเอาไง
ผมติดไมค์ให้เฮ้ยไม่ใช่ไม่ใช่โอ้โหงานเข้าแล้ว
โอ้หลุดเลย
โอ้โหพังเลยไมค์ผม
ไม่ได้เครียดแล้วเออเออไม่ใช่
โอ้น่าสงสาร
เอ้ยไม่ใช่ยังเยอะยังหุ้มเยอะ
กด stop คลิป
โอ้ยไม่ได้เลย
เก๊กเก๊กเดี๋ยวปิดก่อน
เออโอ้เออมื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 อ
โอ้ถือ
อะไร
เอฟ ซี เด็กๆ
มันไม่ใช่
อยากเข้าอยู่ห้องหรือยัง
เดี๋ยว
ของพี่ไวรัสกินแล้ว
เออ
โอ้โห
เอาเป็นเอาโปรตีนอนนอนตรงไหนมือนอนตรงไหนมือเนี่ย
นอนนี้
แล้วน้องเพชรนอนไหนอ๋อ
อ่าติดได้แล้ว
อ๋อ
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 ไปฟังทางที่หนูนอน
เออ
เดี๋ยวให้ดูนะ ภาพตอนนี้กับตอนที่บ้านมันเสร็จจะต่างกันแค่ไหน
อ่า อ๋อก็
ที่หลับที่นอน
สรุปแผนงานเราไม่ได้วางเลย
เอาไป เดี๋ยวเอาคลิปหน้าคลิปหน้า
โอ้ เอางั้นเดี๋ยวผมเอาไมค์คืนก่อน เออเดี๋ยวดูบ้านแล้ว
อันนี้คือที่นอนตอนนี้
ครับผม
อ่า เดี๋ยว
อ่า
ตอนบ้านเสร็จดูอีกทีนึง
อ่า
ว่าความเป็นอยู่นะสถานที่นอนจะเปลี่ยนไปเยอะแค่ไหน
ครับ
พวกเราเร่งมือนะจะหมดหน้าฝนแล้วนี่
อ่า อ่ามาก็ใช้ใช้ใช้
ฝนมันจะไม่สาดแล้วนี่
ใช้หน้าหนาวเลย
ถ่ายภาพ
เออ ใช้หน้าหนาวต่อเลย อะไร
สนุกสนานนะฮะ
อะไร
แอปเบลสมอลุงมหาศาลนะ
เออ
บอกมือตาได้เลยเรื่องเขาได้ ลุงมหาศาลแบบนี้นะ
อ่ะพี่บ่าวสรุปพรุ่งนี้
เอาเลยเหรอ
ไปเข้าไปอธิบายชี้แจงหน่อยไปเรื่องของเราเถอะ
ไม่ไม่มันยาวนะเดี๋ยวคลิปหน้าไหม
เอาคลิปนี้แหละ
คือนะครับผม
เอาแล้วพี่บอกเป็นทางการแล้วทีนี้
อย่านะอย่าไปอย่าไปให้แก
อย่าไปกินไม้
ครับผม คือนะผมอยากเป็นผมขอเป็นแบบนี้แล้วกันนะ
พรุ่งนี้แผนงานของเรา
คือ
จะทำอะไร
ตั้งหลักพูดดี
ผมจะ